เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง wanna goal นะครับ ข่าวดีของชาวอาเซียนนะครับกัมพูชาครับเจ้าภาพประกาศแล้วนะครับว่าจะไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดจากชาติอาเซียนแล้วนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย JM Property ชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากที่อยู่อาศัยเรื่องที่อยู่อาศัยต้อง JM Property ซึ่งเราพร้อมอยู่กับ JM Property วันนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายแถมได้เงินไปปิดหนี้หรือว่านำเงินทุนไปต่อยอดธุรกิจก็ยังได้รวมหนี้ผ่อนที่เดียวเพียงมีสลิปใบเดียวก็เป็นเจ้าของคอนโดได้แล้วนะครับถ้าใดที่สนใจครับแอดไลน์ปรึกษาข้อมูลได้เลยนะครับที่ Line @jmproperty มีแอดนำหน้าด้วยนะครับตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นเด็ดๆเพียบเลยครับ ทางด้านสื่อกัมพูชานะครับได้รายงานว่าทางด้านสมเด็จฮุนเซนนะครับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาครับได้ประกาศไม่ให้มีการเก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่กัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพนะครับระหว่างวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคมนี้นะครับหลังจากที่โดนหลายชาตินะครับวิพากษ์วิจารณ์กัมพูชาเกี่ยวกับการเก็บค่าลิขสิทธิ์ที่สูงเกินไป นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยกัมพูชาได้เรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดจากไทยสูงถึง 800,000 ดอลลาร์สหรัฐ นะครับหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ราวๆประมาณ 28 ล้านบาท นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในบรรดาชาติอาเซียนทั้งหมดแล้วนะครับโดยอ้างว่านำมูลค่าการตลาดมาประเมิน นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า คือเราก็มีการต่อรองไปนะครับว่าตัวเลขนี้มันสูงเกินไปนะครับเราไหวที่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ ยังตกลงกันไม่ได้นะครับยังตกลงกันไม่ได้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มี3ชาตินะครับที่เขาซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซีย3ชาติที่ซื้อไปแล้วแต่ว่าในชาติอื่นๆนะครับชาติอื่นๆเขาก็มองว่าแพงเกินไปแหละสำหรับเขานะครับเขาก็รอดูท่าทีของเราอยู่ว่าเราจะยังไงนะครับเพราะเราก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับเพราะตัวเลขมันสูงซึ่งแฟนๆกีฬาในบ้านเราเนี่ยก็เห็นพ้องต้องกันนะว่าแบบมันสูงเกินไปเอาเงินตัวนี้ไปทำอย่างอื่นไปพัฒนากีฬาอย่างอื่นน่าจะดีกว่า นะครับไม่ดูก็ได้ไม่เป็นไร นะครับซึ่งก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าเจ้าภาพเขาจะเซอร์ไพรส์ ถึงขนาดที่จะไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์แบบนี้นะครับรวมไปถึงเรื่องของ ค่าเข้าชมนะครับรวมไปถึงค่าเข้าชมไม่ว่าจะเป็นพิธีปิดพิธีเปิดนะครับเรื่องของค่าเข้าชมการแข่งขันทุกชนิดกีฬาในการ แข่งขันซีเกมในครั้งนี้นะครับ นะซึ่งเขาก็จะไม่เก็บค่าเข้าชมด้วยต้องบอกว่าเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีดราม่าเรื่องของค่าเข้าชมพิธีเปิดพิธีปิดนะว่ามีตัวเลขที่ค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับสำหรับชาวกัมพูชาเขานะครับนี่ก็ออกมารวดเดียวเลยนะครับเรื่องของค่าลิขสิทธิ์แล้วก็เรื่องของค่าเข้าชมนะครับซึ่งนอกจาก ค่าเข้าชมพิธีเปิดปิดแล้วนะครับการแข่งขันกีฬาทุกชนิดด้วยนะไม่ว่าจะเป็น คนต่างชาตินะก็ไม่เก็บนะครับเข้าฟรีชมฟรีนะใครที่สนใจก็ลองแวะๆไปดูนะครับว่าฟรีจริงไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> เอาจริงๆซีเกมครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งหนึ่งนะที่เรารู้สึกว่าไม่มีความน่าสนใจคือมันเหมือนมันถูกลดทอนความน่าสนใจลงไปเยอะตั้งแต่ที่เจ้าภาพเขาตัดกีฬาสากลหลายๆประเภทออกไปแล้วก็ใส่กีฬาพื้นบ้านเข้าไปเยอะเพื่อที่จะหวังโกยเหรียญทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รวมไปถึงข่าวต่างๆที่ออกมานะครับเรื่องของความพร้อมบ้านพักนักกีฬาอย่างเงี้ยนะครับได้แค่ 80% นะครับนักกีฬาเข้าไปนี่ก็อยู่กันอย่างแออัดนะครับเรื่องของสภาพสนามการแข่งขันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะเรื่องของกรรมการก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่องกรรมการใช่ไหมที่ถูกเปิดเผยออกมานะครับว่ากรรมการต่างชาติเขาไม่มีเบี้ยเลี้ยงให้ไม่มีที่พักให้ไว้รองรับ นะครับชาติใดที่จะส่งกรรมการเข้าไปช่วยเข้าไปจะใช้คำว่าช่วยหรือว่าเขาไม่ได้เรียกร้องไม่ได้ขอนะครับชาติใดที่จะส่งกรรมการเข้าไปก็จะต้องออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดนะครับซึ่งคือถ้ามองแบบเนี้ยมันก็เท่ากับว่าเขาจะใช้กรรมการชาติเขาในการตัดสินกีฬาทุกชนิดนะฮะการแข่งขันกีฬาทุกชนิดถามว่าแล้วเราเคยเห็นเหรอ <laughs> เคยเห็นไหมว่าแบบกีฬามหกรรมกีฬานานาชาติแบบเนี้ย โอเคแหละถึงมันจะอยู่ในโซนอาเซียนของเราเนี่ยแต่ว่าใช้กรรมการแค่กรรมการเจ้าภาพอย่างเดียวความแฟร์อยู่ตรงไหนแค่คิดก็สนุกละ จริงๆนะฮะแค่คิดก็สนุกแล้วนะถ้ามองถึงเรื่องฟุตบอล เรื่องของเรื่องฟุตบอลอย่างเงี้ยสมมติต้องไปเจอเจ้าภาพกัมพูชาอย่างเงี้ยไม่เชื่อว่ามันจะไม่ได้มีความเอ็นเอียงตรงเป๊ะตัดสินดีนะฮะไม่เชื่อ นะครับไม่เชื่อขออนุญาตไม่เชื่อก่อนเลย นะครับก็คงต้องคอยติดตามกันต่อไปเนาะว่าจะยังไงนะครับนะแต่ว่าเรื่องของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเนี่ยเขาก็ไม่เก็บและก็ว่ากันไปครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมฮะกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ